นั่นก็ลุกตามเลย อุ้ยกินตอนนี้จะนอนตอนไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆมาร่วมทำบุญที่วัดสร่างโศกด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็ ชวนเพื่อนๆมา รับชมวัดที่สวยงามแล้วก็ทำบุญไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมไปรับชมกันได้เลยนะครับ
นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับเชิญไหว้พระจุดที่หนึ่งทางด้านขวามือลูกกงสีทอง
วันดี
ก็
ดีใจที่ลูกๆทุกคน
มาร่วมสักการะเศียรพ่อแก่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังทุกคนนะครับ
มาลอดเศียรปู่ ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ไปเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขยับมาด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ให้ทางเดินด้วยนะคะ มาทางซ้ายมือได้เลยนะคะขอโทษ มาซ้ายมือได้เลยค่ะ
ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเศียรปู่ ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายไปเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ไปตามลูกศรชี้ ตามลูกศรพื้นอ่ะ
วันนี้วันดีดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเศียรปู่ ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเศียรปู่ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเศียรปู่ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ มาถึงปู่แล้ว
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคน
หน้าแล้วมาลอดเศียรปู่นะคะทำบุญกับวัดนะคะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เจิมหน้ามาแล้วมาลอดเศียรปู่ทำบุญกับวัดนะคะ สามรอบออกซ้ายมือนะคะให้ครบสามรอบนะคะแล้วออกซ้ายมือมา สามรอบแล้วออกซ้ายมือนะคะขอโทษนะคะขอผ่านนะคะ ค่ะ มาใหม่เข้ามาเจิมหน้าก่อนนะคะให้เจิมหน้าแล้วออกมา
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเศียรปู่ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอให้ลูกหลาน หายทุกข์หายโศกนะครับปู่
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูก
โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังทุกประการทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ